สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ผู้ที่มีใจฮักทางด้านการเฮ็ดเกษตรนะคะ มื้อนี้หมอลำทำเกษตรมาอัปเดตแปลงยางพาราให้พี่น้องได้เบิ่ง แปลงนี้พิกัดอยู่บ้านนาเจริญตำบลคันไร่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี เป็นแปลงของคุณวิเชียรจำปาเทพนะคะพื้นที่ การเฮ็ดเกษตรผสมผสานทั้งเบิดจำนวนสิบไร่ แบ่งออกเป็นสวนยางพาราสี่ไร่ แล้วก็พื้นที่ปลูกหญ้าสำหรับเลี้ยงสัตว์ สองไร่นะคะ องค์ประกอบทั้งในแปลงนี้สิประกอบด้วยเกษตรประมงปศุสัตว์ ที่พี่น้องเห็นนี่นะคะ เป็นการปรับเปลี่ยนพื้นที่ ใส่ประโยชน์ให้เกิดสูงสุด เจ้าของแปลงเพิ่นกำลังใส่รถไถนาเดินตามหรือว่ารถอีแตกๆบ้านเฮา ในการไถ แล้วก็คาด ใส่ปุ๋ยหมักลงไปเพื่อเพิ่นสิได้มีการ ปลูกหญ้า ไว้สำหรับเลี้ยงสัตว์ โดยภาพรวมของแปลงนี้ ช่วงนี้ยางพารากำลังโลนใบนะคะ ก็เลยอยากเป็นโล่งๆเตียนๆในจักหน่อย ยางพารากำลังโลนใบ ทุกปีเพิ่นสิมีการไถ แล้วก็มีการ หว่านข้าวเพื่อไว้เลี้ยงสัตว์ แต่ข้อเสียของการหว่านข้าวในป่ายางก็มีคือแสงแดดบ่เพียงพอ และเฮ็ดให้ ผลการผลิตออกมาบ่ได้ดีเท่าที่ควร ปีนี้เพิ่นก็เลยมีการปรับเปลี่ยนโดยการนำพื้นที่ร่องยาง ความกว้างสิอยู่ที่หกเมตรนี่มาปลูกเป็นหญ้าซิกแนวนะคะ เพื่อไว้เลี้ยงสัตว์ การที่มาไถลักษณะแบบนี้ มันสิบ่ตัดรากยางบ่ว่าซั่น สิบ่เป็นผลเสียต่อต้นยางบ่นะคะ เจ้าของเพิ่นยืนยันมาแล้วว่าบ่มีผลเสีย แต่เป็นข้อดีโดยการกระตุ้นให้ยางพารา เขาหาอาหารเก่งแล้วก็เฮ็ดให้ดินหลวมนำ โดยการที่เพิ่น ไถแล้วเพิ่นก็สิมีการหว่านปุ๋ยคอก ลักษณะแบบนี้นะคะ คือหว่านปุ๋ยคอกแล้วก็เอารถมาคาด โดยพื้นที่นี่เพิ่นสิเอาปุ๋ยคอกผสมกับ ปุ๋ยโบกาชิคือปุ๋ย อี เอ็ม แห้ง ลงเพื่อบำรุงดิน แล้วก็ให้ต้นยางพาราเฮานี่ เจริญเติบโตให้น้ำยางดี โดยพื้นที่เพิ่นก็สิแบ่งเป็นโซนปศุสัตว์ในนี้นำสิมีคอกไก่แล้วก็สิมีไก่ดำไก่พื้นบ้านไว้สำหรับหากินมดกินแมงในนี้นำนะคะ เดี๋ยวจังสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าหนึ่งเดือนผ่านไป ผลงานการหว่านหญ้าในป่ายางสิได้ผลเป็นที่น่าพอใจหรือบ่อีกประมาณหนึ่งเดือนเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกนะคะ ในแปลงยางนี้เพิ่นก็สิแบ่งเป็นสวนไม้ป่าแล้วก็เป็นสวนสมุนไพรนำสิอยู่โซนทางด้านหลังท้ายๆแปลงเพิ่นสิแบ่งเป็นโซนปลูกไม้ป่าแล้วก็เป็นไม้พืชสมุนไพรในช่วงท้ายๆแปลง เดี๋ยวจะค่อยมาเบิ่งกันว่าผลงานการปลูกหญ้าในป่ายางสิออกมาเป็นลักษณะใด อาจจะเป็นทางเลือกให้สำหรับเกษตรกรผู้ที่มีพื้นที่คล้ายๆกับแปลงนี้ และนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดผลสูงสุดกับในแปลงเฮาให้คุ้มค่าได้หลายที่สุด พี่น้องผู้ที่สนใจอยากมาเยี่ยมชมก็ได้นะคะ พิกัดอยู่บ้านนาเจริญตำบลคันไร่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี พี่น้องจังมาเบิ่งก็ได้นะคะ ว่าผลงานสิออกมาเป็นลักษณะใด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์พอสิเป็นแนวทางให้กับพี่น้องเกษตรกรท่านอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำในเด้อค่ะ หมอลำทำเกษตรขอบคุณพี่น้องหลายๆไว้โอกาสหน้าสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ